แป๊บหนึ่งปรับภาพก่อน รู้สึกว่าข้างหน้านี้น่าน่าจะตีน่าจะมาแล้วล่ะ แป๊บนะ อ่าโอเค อันนี้แหละน่าจะได้ ลื่นขึ้นไหม มีเสียงวิ่งด้วย ซอมบี้ป่าวะ น่าจะซอมบี้นะ โอ้ซอมบี้จริงด้วย เอาจังซี่กันแล้วกันขังเขาไว้แล้วก็วิ่งออกไป โอ้โหเฮ้ยปิ่งขึ้นเหลือเกินเซิร์ฟนี้ ไป มาเรามาลุยกันเลย ดูซิว่ารอบนี้เนี่ยจะหนังเหนียวหรือเปล่า ได้บวกแต่ไม่ได้คิว <laughs> เข้าบวกทุกงานแต่ตายทุกงาน เอาละรอบนี้ขอคิวแบบขอคิวนิ่มๆหน่อยนะ หมายัง ไม่มีแอบก่อน ไม่ไหวแล้ววะ ไม่อยากรอละ อืม โดน ตัวเต็มๆดีก็ไม่ตาย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมเยอะ อืมไม่โดนวืดวืดทุกดอก ไปแล้วครับพี่ ข้างหน้าเนี่ยมันวิ่งกันเต็มเลย แต่เซิร์ฟนี้ ping สูงมากนะ มาแล้ว
Small Dick Steve.
ฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันพูด small dick ซี ยู ใช่ไหม เฮ้ยเอาเรื่องจังวะ เฮ้ยทำไมมันนักเลงแท้วะ โอ้ เอาแล้วครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม dayz part นี้ผมว่ามันน่าจะเป็น part สั้นๆนะครับเพราะว่า <laughs> เราน่าจะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่เลย วันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟเอ่อเป็นเซิร์ฟ พี วี พี นะฮะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองได้นะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ข้างหน้านี้ก็ยิงกันยับเลย ข้างในเนี้ยเพียบ เอาละใจเย็น นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชาไว้ ไปก็ไม่ ใจเย็นด้วยพี่ข้างในนี้ศพเพียบ เข้าก่อน เอาละ มันยิงกันอยู่สองคนตอนนี้ มีอะไรไหม ไม่มีปืนเลย โอ้โหไม่มีปืนเลยอุตส่าห์ อุตส่าห์วิ่งเข้ามา เฮ้ยมีแม็กนึง ก็ยังดีวะ ไปย้ายจุด โอ้ยยิงเลยนักหนาเนี่ย กระสุนมันเยอะหรือไงวะ เฮ้ยผมว่างานนี้เราคุ้มว่ะ เดินมั่วๆมาเจอศพ ศพที่มีปืนเพียบ แล้วปืนแต่ละกระบอกนี่คือ แรงมากนะฮะยิงทีตัวขาดเลยนะ เอาแล้วลกแล้ว ของเริ่มมาว่ะ ของฟรี เฮ้ยนี่มันปืนอะไรวะ เค แท็ก ป่ะ ไอ้ปิ้วๆเนี่ย เห็นเสียงมันปิ้วๆนี่มันแรงมากนะ <laughs> ยิงทีนี่โอ้โห หน้านี่โยกอะไม่ใช่หน้าโยกหัวนี่หายไปเลยถ้าโดนนะ เออยิงเข้าไปยิงเข้าไป เสียงโคตรลั่นเลยแอร์ฟิลอะ เฮ้ยเนี่ยปิ้วเนี่ย ไอ้นี่ เค แท็ก แน่นอนเลยไอ้ปิ้วๆเนี่ย มีพวกมาเฝ้าศพปะ สวัสดีครับ ไม่มีนะ ไม่มี เอาไงดี รุด โอ้โห นี่มันสงคราม พอแล้วมั้งไม่เอาละไปดีกว่า ไปละครับ เออเออเออ โอ้ยเอาเรื่องครับไปแล้ว อุ้ยทำไมเขาเล่นของแรงกันจังวะ <laughs> นี่มัน Battlefield ชัดๆมันไม่ใช่เกม Dayz อีกต่อไป นี่มัน Battlefield แล้วพี่ ใจเย็นๆนะเราต้อง อยู่ตามความมืดเขาไว้ อย่าเพิ่งส่องแสงในตอนกลางคืนนะครับเราต้องเงียบๆไว้ ใครอยากส่องแสงให้เขาส่องแสงไป แต่ว่า อย่ามาส่องแสงให้เราเห็นแล้วกัน ยิงไม่โดนเสียดายกระสุนเลยดิ ว่าไม่ได้มุกนี้ไม่ฮา เจอแล้ว นี่ไง เฮ้ยตก ฮะ มันคนละต้นไม้วะเนี่ยคอยดูนะมันมันจะมีตัวหนึ่งที่มันวิ่งอะแล้วก็ ตัวหนึ่ง ค่อยคน อืม ไม่ตาย เฮ้ย ไม่ตายได้ไงนี่ เอ ดับเบิลยู นะเพื่อน ไม่เป็นไปตามแผนเลยปกติมันต้องตายดิ ถ้าทางเกาะมันจะหนาวเรื่องนะ น่าจะเป็นเกาะจักรนอตครับ เกาะที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนี้ <laughs> โอเค เราต้องเงียบก่อน เราอย่าเพิ่งวิ่งหรือโผล่หน้าออกไปนะเพราะว่าตอนนี้มันรู้แล้วว่ามีมีเราที่ซุ่มอยู่ ระวังตัวด้วยนะพวกนาย ตอนนี้ ไม่ได้มีแค่พวกนายแล้วมีเราด้วย มือที่สามว่ะเอาเรื่อง เฮ้ย ยิงเราเปล่า ใช่ไหมยิงเราปะ เฮ้ยมึงเห็นหรือ เดี๋ยวลองโผล่หน้าไปดิ ถ้าปิ้วอีกทีนี้ น่าจะใช่เราแล้วล่ะ ยังไม่ทันขาดคำ มันเห็นแล้วได้ไงวะ ย้ายจุดก่อนแล้วกันนะ ผมมีเสียงยิงมาเป็นระยะเลยครับ เสียงวิ่งมา มีเสียงคนวิ่งมา มีคนอ้อมเรา นี่ไง เฮ้ย ทำไมเป้าสายได้ขนาดนี้ โอ้เพื่อน นี่นี่นายยิงปืนหรือ <laughs> โอ้โห แล้วทำไมเราไม่ใช้สไนด้วย ประเด็น ให้ตายเถอะ สวยแล้ว ทุกคนครับ รอบนี้เนี่ยผมจะตั้งใจนะ ผมจะยึดตรงนี้ ให้ได้นานที่สุดนะครับ ผมจะคอยก่อกวนพวกมันอ่ะ มันน่าจะมีเยอะมาก โอ้โห เป็นเส้น มาเป็นเส้นแล้วนะพี่ พูดถึงไม่ได้เลย พี่เขามาเป็นเส้นว่ะ เอาเรื่อง แสดงว่าพี่เขาอยู่ทางขวาแน่นอนครับ กระสุนมาจากทางขวานะ พุ่งไปซ้าย ยิงใครไม่รู้ เออ มาแล้ว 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 เอาไม่ทะลุ อ๋อ นี่อยู่นี่ อุ๊ย พลาด มันเป็นไรนะ เอาใหม่ เอาไม่อยู่ซะแล้ว สวยแล้วว่ะ เหตุใดเราถึงพลาด ตอบ ลืมลงกระสุนด้วย เอาเรื่อง <laughs> มันจะรอดไหมวะในคืนนี้ ไม่ยอมโผล่เลยว่ะ คือเงียบไปเลยอะไอตัวที่เรายิงไป ทำไมถึงเงียบได้ขนาดนี้ หรือว่าเราอาจจะยิงโดน โดนด้วยหรือ บ้าไม่โดน ไม่มีเลือดสักหยดอะเมื่อกี้ เอาวะเป็นไงไปกัน อยากรู้อะ มันเงียบไปเลยอะแล้วแบบไม่มีเสียงปืนไม่มีเสียงอะไรเลยนะ เงียบแบบเงียบเลย เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนมันวิ่งไล่ใครอยู่ไม่รู้อะ ไม่ใช่ศพนี้ แสดงว่า ไม่โดนครับ คนเมื่อกี้รอด อันนี้จะเป็นศพศพเก่าแล้ว ของใครไม่รู้ ยึดแล้วกัน อาหารเพียบเลยนะ พี่ <laughs> พี่กาจะไม่ตายเลยใช่ไหมเนี่ย มีเสียงวิ่ง เสียงมาแล้ว มันเอาแน่มันมาแน่มันชัด โอเคยอดเยี่ยมโอ้โหยิงยิงไปตั้งหลายนัดเพิ่งจะโดนอะปิงมันปิงมันสูงอะสองร้อยกว่า เอ้า